อย่านำคนเพิ่นไปก่อน
การวางหางช่วงแรกๆ วางตัวได้แต่เป็นลูกที่น้ำหนักนะครับ เบิ่งกันไปครับ
เลี้ยว เลี้ยว ออกขวาเลย
ครับ 300 นะครับ ยังธรรมดาครับ ตามลงมา ตำรวจไม่ใช่ครับ 305 คะแนน ครับ โอ้ย ก็บอกไปเที่ยวเลยอยู่ดิ ครับ ก็บอกไปเลยครับ
ครับ ครับผม สอแท็กเตอร์ครับ คนสวย เดี๋ยวเบิ่งไฟกันขึ้นยังไงครับ
ตำรวจกุดชุม
กับทีมงานของเตอร์น้อยนะครับ การตลาดคุยเลยนะครับ การตลาดคุยเลย
ไว้แล้ว หนักเลย บ่เอาไปหาพันธุ์เลย
ครับพี่น้องแฟนพันธุ์แท้ผู้ที่ย่างบั้งไฟมาเบิดฟังทุกฟังนะครับ ก็บ่เป็นหยัง ยืนอยู่นี่ ย่างมาเบิดทุกฟัง ฟังทุกอะไรนะครับ มันขายสร้างอะไร ผู้หมวดตาตาท่านผู้หมวดชินกร แล้วก็ โอ้ ครับผมครับ ผู้หมวดชินกร พร้อมทีมงานจุดสืบสวนนะครับ ขอบคุณน้ำดื่มจากทางเสี่ยนัทนะครับ ทุกจุดทุกหม่องเสร็จสรรพเรียบร้อย ขึ้นสูงสูงลงช้าๆ ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอทีมงานเตอร์น้อย จงโชคดี สาม สอง หนึ่ง ไป โอ้ย มาถอดได้เถอะพ่อเอ้ย กับขอบโตที่ล่มๆ นะครับ เลขบ่สูงนะครับ ถ้าทำงานไวก็ได้ลุ้นนะครับ
ไปครับผม
ครับ โน้มโตไหลๆ เด้อนะครับ ครับ แล้วก็เป็นรูปหางสีเป๋ๆ ออกแล้วนะครับ
มันหักแล้วบ่คอ
หักแล้วมีหม่องหักแล้วนะ
มีหม่องหักแล้ว
มีหม่องหักแล้ว เดี๋ยวควันจางออกก่อนครับ เดี๋ยวรอ
ปลายหางก็สีเงินเอง
ครับ ครับ มีหม่องงออยู่นะครับ แต่ว่าคันควันมันขาดออกก็สิยุติเด้อนะครับ ครับ ตอนนี้มันยังเหนียวอยู่นะครับ ครับ จากพักเซามันเริ่มพักนวลครับ ครับ กำลังได้ 165 นะครับ กับตัวเลขที่พี่น้องคุยกันบ่ไหวนะครับ ครับ กับตัวเลขที่พี่น้องคุยกันมันบ่ไหวดอก ครับ บ่ไหวเลยครับ เบิ่งแล้วบ่ไหวเด้อ ครับ กำลังได้ 200 ครับ เป็นบั้งไฟไต่เลข 300 นะครับ ครับ ไต่เลข 300 ครับ หัวเวียงแล้วก็หัวงาง หัวงาง คือจั่งอันปลาบืนน้ำนี่เด้อ ครับ ครับ รอฟังตัวเลขสุดท้าย มันจะลงด้านซ้ายของต้นตะแบงครับ กะที่นั่งอยู่นี่มันสิอยู่เบียดสายไฟเส้นแรกแล้วครับ กลับมาเส้นที่สองนะครับ มันสิเบียดด้านซ้ายของต้นตะแบง นี่ <laughs> ครับ กำลังได้ 250 ครับ ฟังเลขสุดท้ายเลยนะครับ
255 ครับผม 255 ครับ
ครับผม